สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเงินกันในมุมที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันบ่อยนักนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือว่ากราฟหุ้น แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยา พฤติกรรม แล้วก็ประสบการณ์ของเราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่มีผลกับเรื่องเงินเงินทองทอง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงมาจากวิดีโอที่สรุปแนวคิดดีๆจากหนังสือ The Psychology of Money ค่ะ
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจว่า ทำไมคนเราถึงตัดสินใจเรื่องเงินแบบนั้นแบบนี้ บางทีอาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลในสายตาคนอื่น แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีตรรกะในมุมของแต่ละคนซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ
ค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากเลยคือแนวคิดที่ว่า ไม่มีใครบ้าเรื่องเงิน เหมือนกับว่าการตัดสินใจเรื่องเงินของเราเนี่ย มันไม่ได้มาจากเหตุผลหรือข้อมูลแบบว่า100%
ครับผม
แต่มันมาจากประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ อย่างคนต่างรุ่นกันเนี่ย มองเรื่องหุ้นหรือเงินเฟ้อก็อาจจะต่างกันลิบลับเลย
ใช่ครับ ประสบการณ์พวกนั้นมันเหมือนแบบว่า สร้างแผนที่ทางการเงินส่วนตัวในหัวเราเลยนะ สิ่งที่ดูเหมือนการตัดสินใจที่แปลกๆ ในสายตาคนหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นทางเลือกที่แบบว่าสมเหตุสมผลที่สุดแล้วสำหรับอีกคนณเวลานั้นก็ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ดังนั้นพวกคำแนะนำการเงินแบบสูตรสำเร็จ หรือว่าทำแบบนี้รวยแน่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนเสมอไปนะครับ เพราะพื้นฐานเราต่างกัน
เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอพูดถึงเรื่องการสร้างความมั่งคั่งนะคะ ก็มีเรื่องพลังของการทบต้นที่วิดีโอยกตัวอย่าง Warren Buffett ได้น่าสนใจมาก คือความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยมาตอนหลังอายุ 60 ไปแล้ว
ครับผม อือหือ
ตอนแรกก็ทึ่งนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเขาเก่งอย่างเดียว แต่เพราะเริ่มลงทุนเร็วมากตั้งแต่ 10 ขวบ
นั่นคือจุดสำคัญเลยครับ พลังของเวลา เวลาที่มันทำงานร่วมกับการลงทุนเนี่ย มันสำคัญมากๆ มีตัวอย่างเปรียบเทียบอย่างจิมไซมอนส์ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ ที่ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่า
ใช่ครับ สูงกว่าบัฟเฟตต์เยอะมากเลยนะ แต่เพราะเขาเริ่มลงทุนช้ากว่าตอนอายุ 50 โน่น
ค่ะ
ความมั่งคั่งโดยรวมก็น้อยกว่าบัฟเฟตต์แบบเทียบไม่ติดเลย บทเรียนสำคัญคือความสม่ำเสมอ แล้วก็ระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ย มันทรงพลังกว่าการพยายามทำกำไรสูงๆ ในเวลาสั้นๆ เยอะเลยครับ
อืม พอพูดถึงการลงทุนยาวๆแบบนั้น มันก็อดคิดถึงปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างเรื่องโชคกับความเสี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม
ในวิดีโอก็มีตัวอย่างบิลเกตใช่ไหมคะ ที่ว่าโชคดีมากๆที่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่แบบว่ามีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ซึ่งหายากมากในยุคนั้น
ใช่เลยครับ โชคดีจริง ๆ ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมรุ่นที่เก่งพอๆกันเลย อย่างเคนอีแวนส์เนี่ย ก็โชคร้ายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปก่อน
โห น่าเสียดายจังค่ะ
ลองนึกภาพตามสิครับ ถ้าปัจจัยเรื่องโชคเรื่องเคราะห์มันสลับกัน โลกเราอาจจะไม่มี Microsoft แบบทุกวันนี้ก็ได้
จริงค่ะ
สิ่งนี้มันบอกเราว่า ความสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ย มันไม่ได้มาจากฝีมือเราเพียวๆนะครับ เราอาจจะต้องเรียนรู้จากรูปแบบความสำเร็จโดยรวม มากกว่าจะไปยึดติดกับเคสที่สุดโต่งมากๆ ที่อาจจะเกิดจากโชคช่วยหรือว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดซึ่งแบบว่ามันเลียนแบบกันไม่ได้จริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ความมั่งคั่งที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่คะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเยอะๆ หรือของหรูๆที่เราเห็นกัน
นี่น่าสนใจครับ ในวิดีโอเขาแยกคำว่ารวย rich กับมั่งคั่ง wealth
อ๋อ ค่ะ ต่างกันยังไงคะ
รวยเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นภายนอกได้ง่าย ๆ ครับ รถแพงๆ บ้านหลังใหญ่ ๆ แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ยคือสินทรัพย์ที่มันยังไม่ได้ถูกใช้จ่ายออกไป เป็นเงินที่มองไม่เห็นจากข้างนอก แต่กำลังทำงานให้เราอยู่เบื้องหลัง
อืม
แล้วความสุขสูงสุดที่เงินให้ได้จริง ๆ แล้วก็คือ อิสรภาพในการควบคุมเวลาและชีวิตตัวเอง การที่เราตื่นมาแล้วบอกได้ว่า เออ วันนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำนั่นแหละครับ คือสุดยอดของความมั่งคั่ง คือการมีอำนาจเหนือเวลาของเราเอง
ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้ โดยเฉพาะถ้าจะผ่านการลงทุน มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายใช่ไหมคะ เหมือนที่เขาเปรียบเทียบกับการปีนเขาที่ต้องเจอความไม่แน่นอน ความผันผวนตลอดทาง
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
เข้าใจนะคะว่าความผันผวนมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่แบบว่าในทางปฏิบัติเวลาเห็นพอร์ตแดงๆ มันก็ใจหายเหมือนกันนะคะ
จริงครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเลย คือเราควรมองความผันผวนของตลาด ไม่ใช่ค่าปรับเหมือนเราโดนทำโทษ
อือฮึ
แต่ให้มองเป็นค่าธรรมเนียม หรือค่าตั๋วเข้าชมสวนสนุก ที่เราจ่ายเพื่อแลกกับโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นในระยะยาว
อ๋อ มองเป็นค่าธรรมเนียม
ครับ ถ้าเรายอมรับได้ว่าเออ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายนะ มันคุ้มค่านะ จะช่วยให้เราใจนิ่งขึ้น แล้วก็ผ่านช่วงตลาดผันผวนไปได้ครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายซึ่งส่วนตัวคิดว่าท้าทายมากๆเลย คือการรู้จักคำว่าพอ
ครับผม
มันมีกับดักที่เรียกว่า Hedonic Treadmill หรือลู่วิ่งแห่งความสุขใช่ไหมคะ ที่พอเราไปถึงเป้าหมายหนึ่งแล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะตั้งเป้าให้มันสูงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ มันเหมือนเราวิ่งบนลู่วิ่ง ออกแรงไปเรื่อยๆ แต่ความรู้สึกความสุขมันอาจจะอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะ เหมือนไม่เคยพอสักที
มีตัวอย่างที่ชัดเจน แต่ก็รุนแรงนิดนึง คือกรณีเบอร์นีเมดอฟ
อ๋อ ที่เป็นข่าวใหญ่เลย
ใช่ครับ เขามีเงินมากเกินพอแล้วจริง ๆ แต่ก็ยังเสี่ยงโกงเพื่อจะเอาให้มากขึ้นไปอีก สุดท้ายก็จบไม่สวยเลย
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าการไล่ตามความมั่งคั่งแบบไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย มันอันตราย มันผลักดันให้เรารับความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น การหยุดถามตัวเองว่า แค่ไหนถึงเรียกว่าพอสำหรับเรา จริง ๆ แล้วเป็นทักษะทางการเงินที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อรักษาทั้งความมั่งคั่ง และที่สำคัญคือความสุขเอาไว้ด้วย
จากที่คุยกันมาทั้งหมดนี่เห็นภาพชัดเลยนะคะว่าเรื่องเงินเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่ตัวเลขจริง ๆ ค่ะ มันเป็นเรื่องของจิตใจ ประสบการณ์ และการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เรานี่เอง
ครับผม
การเข้าใจตัวเองอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ดังนั้นก่อนจะจบกันไปวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ผู้ฟังลองกลับไปคิดต่อนะครับ ลองพิจารณาดูว่าประสบการณ์ในอดีตของเราเนี่ยมันส่งผลต่อมุมมองเรื่องเงินในปัจจุบันของเรายังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วจุดที่เรียกว่าพอสำหรับชีวิตทางการเงินของเราจริง ๆ เนี่ยมันอยู่ตรงไหน การลองหาคำตอบให้ตัวเองเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ในการเดินทางสายการเงินนะครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนผู้ฟังทุกท่านนะคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยค่ะ ว่าฟังแล้วได้แง่คิดหรือบทเรียนอะไรที่น่าสนใจไปปรับใช้บ้าง
ครับผม
และแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Brief and Better นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้โดยเฉพาะ เพราะเราอยากเห็นคนไทยทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ
ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ